แทนที่จะผลิตนิวเคลียร์ หาวิธีป้องกันโรคระบาดจะดีกว่า นี่คือคำเตือนของมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก บิลเกต ผู้ก่อตั้งไมโครซอฟท์ที่พร่ำเตือนชาวโลกมาอย่างต่อเนื่องหลายปี แต่ก็ไม่มีใครหยุดฟัง ระหว่างเข้าร่วมประชุม World Economic Forum ที่ดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปี 2017 มหาเศรษฐีนักบุญออกมา เตือนผ่านสถานี
The idea is to take a new way of building vaccines
โทรทัศน์ BCS ว่า มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตการณ์โรคระบาดไป
that
ทั่วโลกซึ่งไม่มีใคร
could let us
เตรียมความพร้อมเพื่อ
develop in less than a year a novel vaccine
รับมือ โดยผลกระทบจากการ แพร่กระจายอย่างรวดเร็วของโรค
called DNA RNA vaccines.
ร้ายจะสร้างความ
And so we'll
ตื่นตระหนกและตกใจไปทั่วทั้งโลก
fund a few projects to build specific vaccines.
ตอนนี้ยังพอมีเวลาให้เตรียมการเพื่อหาทางรับมือกับ
But
หายนะ ใหม่ที่กำลังจะโจมตีโลก
not only will we get that, we'll prove out that these platforms can work, we'll understand
บิลเกตไม่ได้พูดกว้างๆจินตนาการไปเรื่อยแต่เขา
the regulatory issues, and it gives us a chance of
ระบุชัดเจนว่าสิ่งที่ ต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุด
being able to respond in time
คือการคิดค้นหา วัคซีนเพื่อป้องกันโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่
when the next epidemic hits. We're in the same situation
ซึ่งถ้าระดมสมองช่วยกันจริงๆ ใช้เวลาไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
we were in before, where
ตอนนี้ยังมีเวลาพอที่จะเตรียมอาวุธให้ครบ
it takes years
มือเพื่อพร้อมต่อสู้กับโรคระบาดครั้งต่อ
to build a new vaccine.
ไป
But the scientific
ก็เพราะเล็งเห็นถึงหายนะร้ายแรงที่รออยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหลายปีมานี้ บิลเกตจึงทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสนับสนุนการวิจัยและศึกษาด้านการแพทย์ โดยทันทีที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เขาไม่รอช้าที่จะบริจาคเงิน 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยต่อสู้กับไวรัสร้าย ในการสัมภาษณ์กับ BCS เมื่อปี 2017 มหาเศรษฐีวิสัยทัศน์ไกลยังเล่าถึงความพยายามในการพัฒนาวัคซีนที่สามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคร้ายสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมูลนิธิบิลเกตเมลินดาเกตได้จัดตั้งกลุ่มพันธมิตรสร้างความร่วมมือในการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อรับมือโรคระบาด โดยจับมือกับภาครัฐเอกชนหลายแห่ง และทันทีที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในประเทศจีน บิลเกตก็ต่อสายตรงถึงบริษัท GlaxoSmithKline หรือ GSK ซึ่งเป็นผู้นำในการพัฒนานวัตกรรมวัคซีนที่ใช้กับระบบสารเสริมฤทธิ์ประเภทต่างๆ เพื่อนำเทคโนโลยีนี้ไปต่อยอดเร่งพัฒนาวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โดยเร็วที่สุด แต่กระนั้นจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับข่าวดีใดๆว่าจะสามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสนี้ได้ ในปี 2018 มหาเศรษฐี Microsoft ออกโรงเตือนอีกครั้งระหว่างการประชุมประจำปีของสมาคมการแพทย์รัฐเมสซาชูเซตส์ โดยชี้ว่าชาวโลกส่วนใหญ่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่กลับมีความคืบหน้าช้ามากในการเตรียมการเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคใหม่ๆ มีความเสี่ยงอย่างมากที่พวกเราจะตกเป็นเหยื่อโจมตีของโรคระบาดในอนาคต ในทัศนะของเขาแล้ว โลกทั้งโลกจำเป็นต้องตื่นตัวและเตรียมพร้อมรับมือกับเชื้อร้ายที่จะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วพร้อมกันทั้งโลก เหมือนกับที่กองทัพต้องเตรียมตัวรับมือกับสงคราม ซึ่งหากเตรียมตัวไว้พร้อมสรรพเมื่อเกิดการระบาดจริง ชาวโลกจะได้ไม่แตกตื่นจนเกินไป เมื่อย้อนกลับไปในปี 2016 บิลเกตให้สัมภาษณ์กับ BBC แสดงความวิตกว่าแม้โลกจะได้ชัยชนะในการยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสอีโบลาในทวีปแอฟริกาเมื่อปี 2015 ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลักหมื่น และจำกัดการระบาดอยู่เฉพาะในภูมิภาค แต่ครั้งหน้าเราจะไม่โชคดีเหมือนก่อน อาจมีไวรัสตัวใหม่ที่สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ผู้ติดเชื้อรู้สึกสบายดีและใช้ชีวิตเป็นปกติ ยังขึ้นเครื่องบินไปไหนต่อไหน ยังไปจ่ายตลาด แต่กว่าจะรู้ตัวอีกทีมันก็โจมตีอวัยวะต่างๆ และแพร่กระจายไปหาคนอื่นแล้ว ในทศวรรษหน้าเขาเชื่อว่าแหล่งของไวรัสจะมาจากธรรมชาติหรือมาจากการก่อการร้ายทางชีวภาพในตอนหนึ่งของการขึ้นเวที TED Talk เมื่อปี
Today, the greatest risk
2015 ในหัวข้อ
of global catastrophe
การระบาดครั้งต่อไป ไม่มีใครพร้อมหรอก
doesn't look like this.
เขาทำนายไว้ล่วงหน้า ตั้งแต่ครึ่งทศวรรษก่อนแล้วว่า
Instead, it looks like this.
จะมีอาวุธร้ายตัวใดที่
If anything
สามารถฆ่าคนมากกว่า 10 ล้านคน
kills over 10 million people
ภายในเวลาไม่กี่สิบปี
in the next few decades,
มันจะต้องเป็น
it's most likely to be a highly infectious virus
ไวรัสที่แพร่เชื้อติดต่อกันอย่างรวดเร็ว มากกว่าจะเป็นสงครามนิวเคลียร์
rather than a war. Not missiles, but microbes. Now, part of the reason for this is that we have invested a huge amount in nuclear deterrence. But we've actually invested very little in a system to stop an epidemic. We're not ready for the next epidemic.
ตอนเป็นเด็กสิ่งที่พวกเรากลัวมากที่สุดคือสงครามนิวเคลียร์ แต่วันนี้หายนะร้ายที่น่ากลัวที่สุดของโลกกลับไม่ใช่นิวเคลียร์ แต่มันคือไวรัส เราลงทุนไปมากกับการยับยั้งอาวุธนิวเคลียร์ แต่ลงทุนน้อยมากกับการหาวิธียับยั้งการแพร่ระบาดของโรคสายพันธุ์ใหม่ๆ แม้แต่ระดับเจ้าอย่างเช่นเจ้าฟ้าชาร์ลของประเทศอังกฤษ และประมุขโมนาโกก็ยังติดเชื้อโควิด-19 นับประสาอะไรกับชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเรา